สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดารัตน์ ลั่น ลุยแก้เศรษฐกิจปากท้องเป็นวาระเร่งด่วน ชูแก้วิกฤต สร้างความหวัง นำโอกาสสู่พี่น้องประชาชน แก้วิกฤต ชวนพี่น้องร่วมสร้างพรรคของประชาชน อ้อนขอโอกาสให้ศิธา ทิวารี เบอร์ 11 เพื่อเป็นพลังต่อยอดให้สุดารัตน์ได้เข้าไปแก้วิกฤตระดับชาติ สร้างความหวัง นำโอกาสสู่พี่น้องประชาชนทุกคนในอนาคต ช่วงค่ำวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ที่เขตดอนเมือง คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยนายพนาวุฒิเดช ผู้สมัครสก.เขตดอนเมือง หมายเลข 3 พรรคไทยสร้างไทย ลงพื้นที่ปราศัยที่เขตดอนเมือง โดยประกาศว่าตนเองกำลังสร้างพรรคใหม่ที่ชื่อว่าไทยสร้างไทย ซึ่งเป็นพรรคของคนธรรมดา หรือจะเรียกว่าประชาชนคนตัวเล็กที่ไม่มีเส้นสาย คนทำมาหากิน พ่อค้าแม่ขาย โดยเราจะสร้างโอกาสให้คนตัวเล็ก สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างเศรษฐกิจได้ ใครที่อยากทำมาหากิน ต้องได้ทำมาหากิน คุณหญิงสุดารัตน์ได้เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างพรรคของประชาชน โดยเฉพาะคนตัวเล็กให้แข็งแรงขึ้น เข้าถึงแหล่งทุน เข้าถึงแหล่งความรู้ในการพัฒนาสินค้า การตลาด เพื่อให้ทุกคนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวและตั้งตัวได้ ซึ่งที่ผ่านมาจะเห็นว่านักธุรกิจใหญ่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนกู้เงินได้ในอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 2 ถึงร้อยละ 3 ต่อปี ขณะที่คนจนต้องกู้หนี้นอกระบบเสียดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ 20 ต่อเดือน หรืออาจถึง 240% ต่อปี เป็นเหตุผลที่ทำให้คนตัวเล็กไม่สามารถตั้งตัวได้ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาร่วมกันสร้างพรรคของพวกเราคนตัวเล็ก ซึ่งคือประชาชนธรรมดาทุกคนที่ไม่มีเส้นสายขาดโอกาสที่ทัดเทียม โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ให้กำลังกับพวกเราสร้างพรรคของประชาชนทุกคนให้สำเร็จ โปรดเลือกศิธา ทิวารี เบอร์ 11 และสก.ของพรรคไทยสร้างไทยทุกเขต เพื่อให้พลังกับคุณหญิงสุดารัตน์ได้ไปทำงานในระดับชาติต่อไป เพื่อแก้วิกฤตชาติทั้งเศรษฐกิจและการเมือง สร้างความหวัง นำโอกาสสู่พี่น้องประชาชนทุกคนให้ได้รับโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความอยู่ดีกินดีให้ประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประเทศที่แข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ